สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากน้องอิ๋วนะคะ ที่ได้มาจับนะคะ สลากนะคะเครื่องน้ำแมกเนติกนะคะเพื่อสุขภาพ แล้วก็ เป็นโครงการนะคะ รวมพลังนะคะสร้างความดีสำหรับเครื่องน้ำแมกเนติกของเรานะคะ โครงการที่2แล้วนะคะที่เราดำเนินการมานะคะ เดือนละ100 บาทต่อ1ท่านนะคะ แล้วก็ เดือนละ 1,000 บาทนะคะต่อ1ท่านนะคะ38 เครื่อง 38 คนและก็ 38 เดือนนะคะ อันนี้เป็นวันที่ 25 มิถุนายนนะคะ 2566 เป็นเครื่องที่ลำดับที่ 13 นะคะของโครงการที่ 2 ที่แบ่งปันความดีนะคะสำหรับน้ำแมกเนติกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะจากน้องอิ๋วนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมโครงการนะคะ 38 เดือน 38 เครื่องนะคะ มาจับนะคะแล้วก็บอกว่าวันนี้นะคะ จะจับให้ตัวเองค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ลองดูนะคะ ใครจะได้เนาะ โอเค
ผู้โชคดีผู้โชคดี
ค่ะ ผู้โชคดีต่อไปนะคะจะเป็นใครนะคะ
ได้ ติดตั้ง
จะเป็นใครนะคะ
เครื่องลำดับที่13คือใครขอเชิญน้องอิ๋วเป็นคน
อ๋อ เราจะ
จับ
ชื่อเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะแผ่นเดียวนะคะแผ่นเดียวนะคะน้องอิ๋วกำลังจะจับนะคะพี่อิ๋วกำลังจะจับแล้วนะคะหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะที่จะเป็นผู้ที่โชคดีนะคะได้รับการติด
อันเดียวค่ะอันเดียวค่ะอันเดียว
อ้าว
ตั้งเครื่องลำดับที่13 ของโครงการ
อ่า
อ่านเลยค่ะอ่านเลยนะคะ
รวมพลังแบ่งปันความดีนะอ่านเองจับเองเลยลุ้นเลยนะคะ
อ่านเลยจับเองอ่าน
ว้ายคูณสี ว้าย
โอ้โหไหนดูสิ
จริงเหรอโอ้
จริงๆนั่น
เอากล้อง
มานี่มานี่ขอกล้องหน่อย
ใส่กล้องให้กล้องไหนดูไหนดู
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยดีใจจัง
มานี่กรรมการดู
ขอกรรมการดูหน่อย
อุ้ยคุณคูณศรีจำปาทองเห็นไหมคะ
ขนหัว ขนหัวลุกขนหัวลุก
จับเองนะคะจับเองแล้วก็โชคดีเองเลยนะคะ
ตายตาย ตายตาย
วันนี้ตั้งใจมาเลยนะคะเป็นหนึ่งผู้ร่วมในโครงการ
โอ้ยหนก โอ้ยขนลุกเลยปานตายขนาดคนนี่นี่
38 เดือน 38 เครื่องนะคะเห็นไหมคะเดือนละ1,000 บาทนะคะก็ขอแสดงความกับน้องอิ๋ว
โอ้ ย โอ้ย
ยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องอิ๋วด้วยเห็นไหมโชคดีเห็นไหมโชคดี
ได้ขนลุกเลยตายโอ้ยขนาดคนนี่นี่
ค่ะพี่ขนลุกตัวเย็นหมดเลย
รู้ไหมว่าวันนี้
ขนลุก
พี่จะเล่าความลับให้ฟัง
โอ้ยตายปาน
วันนี้นะคะ พี่เนี่ยก่อนออกจะเดินทางมาเนี่ยพี่ได้รับกำไลผีเสียนะคะกำไลผีเสียจากกระพัดคู่นะคะจากเนี่ยพี่บูชามาแล้วก็พี่บอกว่าวันนี้เนี่ยพี่จะต้องให้ความโชคดีแน่ๆเลยกับน้องอิ๋วเห็นไหมคะถึงโทรมาบอกน้
โอ้ ย โอ้ย โอ้ ย
รอหน่อยนะ
องอิ๋วนะรอฉันด้วยนะ
โอ้
รอฉันด้วยเพราะฉันจะส่งความ
ตาย
โชคดีให้สุดยอดมากเลยค่ะยินดียินดียินดี
ดีใจด้วย ดีใจยินดีด้วยนะคะ
ขนลุกเลยค่ะ
ยินดี
เอาละค่ะขอแสดงความยินดีนะกับพี่พูน
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ศรีจำปาทองนะคะ
ค่ะ
ที่มาจับสลากเอง แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับเครื่องเองเหมือนใครคะเหมือนเครื่องที่11ของพี่อรุณทวดีสิริขันธ์วันนั้นพี่อรุณทวดีมาเอาน้ำไปแจกเนาะพอพี่
โอ้ ย
จับได้เองเหมือนกันนะ
ไก่พี่ไก่พี่ไก่มาช่วยจับสลากจับชื่อตัว
ใช่
เออ
เองได้และจับติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
จับชื่อ ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย
อันนี้พี่บุญศรีก็มาแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นะคะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ